เนี่ยค่ะกระเพาะฉี่
อ๋อ
เห็นเปล่ามันจะแยกชั้นกันมาเนี่ยนี่นี่หัวใช่ไหมคะอันนี้กระเพาะฉี่แม่เนี่ยมีแต่ฉี่ เห็นไหมแล้วหัวลูกก็ดันอยู่เนี่ยเห็นไหมคะ เห็นไหมกระเพาะฉี่อยู่นี่เห็นไหมคะแล้วหัวแกก็ดันอยู่นี่ นะคะ แต่ถ้าจะไปฝากที่นู่นต่อค่ะ หมอแนะนำอาจารย์ให้มีอาจารย์เขาไปอยู่นะคะที่ที่ที่พญาไทอ่ะเออ นะเผื่อเผื่ออยากไปบล็อกบล็อกหลังคลอดอะไรเงี้ยนะคะเออ มีอาจารย์ที่หมอรู้จักอยู่ว่าแบบแกไปอยู่เงี้ย นะคะอันนี้อันนี้หมอวัดดูน้ำหนักแกก่อนนะนะคะ แกกำลังคว่ำอยู่ก้มอยู่นะคะ เดี๋ยวดูน้ำหนักกันว่าแกโตดีไหม นะคะ นะ จริงๆเราก็จะไปบังคับคุณหมอวิสัญญีไม่ได้ไงใช่ป่ะคะแบบแกไม่อยากทำก็มันก็จะแบบ อ่าไม่มีใครมาบอกให้เลยอย่างเงี้ยนะคะ อ่ามาเดี๋ยวหมอให้ดูหนู หนูเอาขาลงไปก่อนลูกขาหนูบังหน้าลูก ไม่ใช่แขนด้วยนะขา นะคะเนี่ยเห็นเห็นแท่งๆนี้ป่ะนี่แท่งๆนี้ค่ะ ขาเขา
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวหมอกำลังเขี่ยเขี่ยแกแป๊บนึงแกล้งเด็กแป๊บนึง นะคะให้แกเอาขาลงหน่อยนึง เราก็จะเห็นหน้าเลย นะคะ เนี่ยจังหวะเนี้ยแกไม่ดิ้นเลย
เมื่อกี้ยังดิ้น
เอ อ
ทุกทีเลยพอมาหาหมอ
เนี่ยพอเข้าห้องปุ๊บเนี่ยเนี่ย
วิ่งเลย
นะคะ โอ้โห หุยถ้าเอาขาลงนะคือเห็นหน้าเลยอะนะคะพอดีขามันบัง ตัวตัวท่อนขาแกเนี่ย นะคะอ่าเนี่ยเนี่ยหมอให้ดูนะคะยังอยู่ยังอยู่ขายังอยู่ นะคะแต่ดูดูอ่านี่นี่นะคะ หัวอยู่ไหนหัวอยู่ไหน นะคะ เนี่ยอยู่ไหนเนี้ย
อืม
เห็นหน้าไหมอยู่ไหนรู้ป่ะคะนี่ไงจมูกปากอยู่นี่
อืม
เห็นไหมคะแก้มแก้มอยู่นี่ นะคะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยบนหน้ามีแต่ขามีแต่เท้า นะคะโอ้โหแล้วไอ้แท่งๆเนี้ยขา
อืม
เนี่ยอันนี้หน้า นะคะ เนี่ย หลบหลบมุมอยู่ในซอกนั่นน่ะนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวหมอขอแกล้งแป๊บนึงเผื่อแกขยับเท้า นะคะ เนี่ยไอ้แท่งเนี้ย แท่งเนี้ยสำคัญเลยไอ้แท่งเนี้ย ดูนี่เนี่ยเห็นไหมคะอยู่บนนี่นี่
ไม่ลูกดิ้นดิ้น
เอาลงก่อนลูกเออเอาขาลงนะ
เอาขา
ดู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 ขาดูขา เนี่ยแล้วเท้าจิ้มแม่อยู่ตรงเนี้ยค่ะ
อืม
นะคะอุ๊ยอุ๊ยเริ่มแล้วเริ่มแล้วขยับนิดนึงนะคะ อามาไหนลูกโอ้โห ไม่ได้เลย นี่หมอจะเคลียร์ อือหือ มีแต่ขา เออเนี่ยเหมือนแกขยับนิดนึงนะหมอรู้สึกอะนะคะ แต่ขายังอยู่ แกเล่นนี่นี่อยู่กายกรรม
กระตุ้นอย่างนี้นี่ยังไม่ตื่นเลย
กายกรรมเปียงยาง กายกรรมเปียงยางอยู่
นี่นะแกดิ้นนะทุกทีเลย
เห็นไหมดูเอาขาเห็นไหมคะ จริงๆหน้าแกก็อยู่เนี้ยนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยนะคะ แต่ขามาบังไงเห็นไหมนะคะ คือขามันมันเบี่ยงขึ้นมาบังบนหน้าแค่นั้นเองนะคะ โอ้โห คือไม่งั้นนะเห็นหน้าไปแล้วเนี่ยนะคะ ขาบังไปหมดเลยนะคะ เนี่ยหน้าหน้าอยู่ในซอกนี้ ในซอกนี้ นี่นี่นี่นะคะ เออ เนี่ย พอเข้าห้องทีไรเนี่ย อย่างเงี้ย
ตื่นลูกตื่นตื่น
เนี่ยหน้าอยู่ในซอกเนี้ย โอ้ยเราอะ
แสดงหน้าไอ้หน้าเขาอยู่ทางนี้อะค่ะเอ๊ะขวา
ไม่ค่ะ อ่าอ่าคืออย่างนี้ไง เราอันนี้หัวเขาอยู่ข้างล่างสุดใช่ไหมคะ อย่างเงี้ย เห็นปะ แต่ถ้าเราดูแต่ตรงหัวตรงตำแหน่งนี้มันจะไม่เห็นหน้า
อ่า
นะคะ เราก็ต้องไปแอบดูมุมนี้ค่ะ
อ่า
แอบดูมุมนี้ อ่า นะคะ
ซึ่งขาเขาอยู่กับหน้า
อ่า ใช่ คือเขานอนเวลาเด็กเขานอนอ่ะ บางทีเขาพับตัวมาอย่างเงี้ย นึกออกไหมคะ เหมือนการโค้งเขาอะ ขามันก็จะมาทบบนนี้ อย่างเงี้ย
อืม
นึกออกไหมคะ มาทบบนหน้าพอดี อย่างเงี้ย เนี่ย เนี่ย เอาขึ้นมาเชียร์นะคะ โอ้ คือถ้าเอาขาลงไปนะ จบเลยอะ คือแบบว่ามันจะแบบเห็นเลยแหละ
อืม
นะคะ แต่หนูนอนอะ ขาขึ้นมาเลย โอ้โห นะคะ
โอเค
แล้วก็แก้มก็ไม่ขยับด้วย นอนเงียบเลยเนี่ย เนี่ยนะคะ เอาฟังเสียงหัวใจก่อน เหมือนนอนเงียบเลยอะ เนี่ยนะคะ เอาเสียงก็ดีนะคะ แสดงว่านั่งข้างนอกอ่ะ โห ยังดิ้นใช่ไหม พอเข้ามาเท่านั้นแหละ ดูดิ อ่า หมออยู่นิ่งๆ เห็นไหม ดู เงียบใช่
หลับ
อ่า เงียบใช่ แล้วก็อันนี้หัวใจเต้นไป
อืม
ดูเห็นปะ อ้าว หมอหาที่ตรวจอยู่ มาเนี่ย ขาเขอมาตลอด
อืม
หนูอะ หนูไม่ยอมจริงนะ อันนี้ อันนี้หัวใจนะ เนี่ยนะคะ เห็นไหม อ่า เนี่ย เห็นปะนะคะ หัวใจสี่ห้องนี้นะคะ เออ หัวใจอะดี เต้นดี นะคะ นอนเงียบเลย ไม่หือไม่อือกับใครเลย หรือว่าช่วงช่วงสายๆนี่เขาชอบนอน หมอรู้สึกใช่ป่ะ
ใช่
มันเหมือนกับว่าเวลาเข้าห้องพอดีใช่ป่ะ แล้วแกก็เริ่มหลับพอดี เนี่ย มันมันแบบเกือบทุกครั้งเลยอะที่แกเข้าห้องมา มันเป็นเวลานอนพอดีเลย นะคะ อือหือ คือถ้าไม่มีขาบังนะ มันเห็นไปแล้วนะคะ หมอแกล้งนิดนึงเผื่อเผื่อขยับ เผื่อขยับขา เนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยแกก็ขยับนิดนึงนะ นะคะ แต่แบบไม่เปลี่ยนท่าเลย แม่หัวเราะเนี่ยเนี่ย ลูกอะไม่ยอมเลยลูกอะ อุ้ยจริงๆถ้าแกแบบ อืม เปลี่ยนมุมนิดนึงสิลูก ไม่เลย
เอียงเอียงเอียง
แงว เห็นไหมมันจะมีท่อนเนี้ยเออนะคะ เนี่ย ท่อนเนี้ย ท่อนเนี้ยขานะคะ แล้วก็หน้าอยู่เนี่ยแหละ แล้วก็ขาบังหน้าอยู่นะคะ อุ้ย เราอะ เป็นท่ากายกรรมจริงๆเลย ไหนหมอแกล้งแป๊บนึงก่อนสิ เผื่อ เผื่อ ไม่หือไม่อือทั้งสิ้น นอนเงียบเลย ดูเห็นไหมคะ
เวลาอย่างนี้แม่ก็นอนเก่งนะ กวนยังไงก็ไม่ตื่น
กวนก็ไม่ขยับเลย นะคะ อืม อืม เนี่ย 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 อ่ะ นะคะ หน้า หน้าอยู่ไหนรู้ไหมเนี่ย ซุก ซุกในซอกนี้ เห็นไหมคะ เนี่ย อ่ะ เนี่ย จมูก จมูกแพมๆมานี่ ปากอยู่นี่ค่ะ
อ่า
ปะ
ขาบัง
เออ เนี่ย นะคะ เนี่ย หน้า หน้าดูทำปาก ดูทำปาก
ทำเป็นยิ้ม
ทำ เออ ทำเป็นเม้มปากแบบว่าไอ้นี่ นี่ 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 เริ่มขยับนิดนึง อันนี้ปากอยู่นี่ อ่ะ นะคะ แล้วนั่นนะคะ ขาทั้งแท่งเลย ไอเนี้ย เนี่ย แท่งเนี้ย เห็นไหมคะ อ่า เนี่ย แท่งเนี้ยนะคะ โอ้ย เนี่ย หน้าอยู่ในซอกนี้ นี่ปากเขา
อืม
เออ เห็นไหม เห็นไหม นี่จมูก จมูก นี่ นี่เริ่มขยับเริ่มขยับ
ขยับ
เห็นเปล่า เห็นเปล่า
ขยับ
นี่ขยับนิดนึง เออ เธอเริ่มทน ทนความรำคาญไม่ไหว <laughs> ขยับหนักเลยคนเนี้ย โอ้โห หนักกว่าเดิมอีก โอ้โห ดูขา ดูขา เห็นเท้าไหม นี่ค่ะ เท้าเนี่ย เนี่ย เนี่ย
อืม
เท้าเนี่ย เนี่ย ฝ่าเท้า นะคะ แขนด้วย แขนก็มี เดี๋ยว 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 เฮ้ย หมอ หมอเริ่มมีความหวังนิดนึง เหมือนแกเริ่มแบบตอบสนองนิดนึง ดูมือดูมือ อ่าฮะแขน อืม แบบว่าเหมือนต่อสู้ตลอดอะ เหมือนไม่ยอมอะนะคะ ดูมือดูมือ อันนี้กลายเป็นมือ นี่นี่นี่ เห็นมือแบแบไหมเนี่ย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  เห็นไหมคะ เหมือนแบบอย่ามากวนฉันเนี่ยเนี่ยเนี่ย โอ้ย โอ้ยชีวิต แกนะไม่ยอมเลยนะเนี่ย นะคะ เหมือนนอนกันไว้อะนะคะ เหมือนแบบ
ไม่ดูแล้ว
เออ เหมือนแบบซุกๆอะนะ มาเดี๋ยวหมอให้ดูน้ำหนักนะคะ รอบที่แล้วหนักเท่าไหร่คะ
หนึ่งเจ็ดแปดห้า
หนึ่งเท่าไหร่นะ
หนึ่งเจ็ดแปด
เออมาค่ะ รอบนี้นะ รอบนี้นะคะ ต้องเกินสองโลนะคะ ตอนนี้นะ สองหนึ่งสี่ศูนย์ เห็นเปล่าดี อ่า นะคะ